หลวงตาค่ะความเข้าใจอันนี้ของหนูผิดหรือถูกคะคือมันเหมือนกับว่าจากเดิมไม่ได้เข้าใจอะไรก็หลงโลก หลงโลกแล้วก็มาปฏิบัติก็มาตั้งรู้หลงธรรม แต่จากมันก็เลยเป็นสุดโต่งสองด้าน ที่พระพุทธเจ้าบอกแล้วก็พอมันหลุดจากไอ้หลงธรรมตรงเนี้ยมันก็ถึงจะมาเป็นทางสายกลางแต่ มันจะเกิดจากการที่ เปลี่ยนจากหลงโลกทางเดินมันคือหลงโลกมาเป็นหลงธรรมแล้วก็หลุดจากหลงธรรมอีกทีแต่มันไม่สามารถจะเกิดจากการหลงโลกแล้วมาเป็นทางสายกลางได้ใช่ไหมคะมันจะต้องคุณจะต้องหลงโลกแล้วคุณยอมทิ้งโลกมาหลงธรรมแล้วคุณค่อยหลุดมาเป็นตรงกลางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ เหมือนเขาตีเส้นแบ่งกึ่งกลางถนนเนี่ย เวลาเขาเทยางมะตอยใช่ไหมมันก็ดาดไปทั่วหมดเลยยางมะตอยเนี่ย เขาไม่ได้ตีเส้นแบ่งกึ่งกลางถนนก่อนนะเพราะฉะนั้นคุณจะตีเส้นกึ่งกลางเลยไม่ได้ คุณต้องมีเส้นริมถนนซ้ายขวาก่อน ใช่ไหม เขาต้องตีเส้นถนนซ้ายขวาก่อนเช่นว่าเขาจะเทถนนกว้างสี่เมตรเงี้ย เขาจะต้องตีเส้นให้ได้สี่เมตรตลอดแนว ไอ้ส่วนยางมะตอยที่มันไหลเกินไปก็ช่างมัน แต่เขาต้องตีให้ได้สี่สี่เมตรยาวตลอดแนวพอก็ได้สี่เมตรยาวตลอดแนวก็เอาสองหารก็ ไอ้ไอ้เครื่องมันก็ตั้งเลยรถมันก็วิ่ง วิ่งสองหารตลอด สองหารไปตลอดแนวเส้นเส้นแบ่งคือกลางมันก็เลยตรงกลางเนี่ยมันต้องได้สองเส้นสองข้างก่อนดังนั้นพุทธเจ้าตรัสครั้งแรกที่นำพุทธศาสนามาสอนเนี่ยก็คือสอนเรื่องไอ้กามสุขานิการโยคหลงไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็อัตตมิฐานโลกคือหลงไปอีกฝั่งหนึ่งถ้าคุณไม่หลงไปสองฝั่งอ่ะมันก็เจอมัชฌิมาปฏิปทาเองเนี่ยมันต้องเจอสองฝั่งก่อนนี่คือทาง ไอ้ฝั่งหนึ่งที่หลงไปทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือหลงไปทางกามเพลินใจในโลกที่เราว่าเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่ผู้มาปฏิบัติธรรมก็เริ่มปฏิบัติผิด ผิดทางเด่นลักษณะต่างๆมามาเป็นฤาษีมามาทำความเพียรอะไรจนโอ้โหอุกิจต่างๆหรือว่าแม้แต่คุณมาพยายามดิ้นรนผลักไสอาการที่ไม่ชอบใจมันก็จะผิดมาทางอัตตกิลมัฏฐานุโยคแต่ถ้าคุณเพลินใจก็ไปกามสุขาริการุโยคคุณเห็นรู้เท่าทันสองฝั่งเนี่ย มันก็พอตอนแรกคุณอยู่โลกคุณก็หลงโลกอย่างเดียวพอมาปฏิบัติธรรมคุณก็หลงปฏิบัติหลงกระทำหลงกระทำเพื่อให้ได้นิพพานมรรคผลนิพพานคุณก็หลงอีกฝั่งหนึ่ง สุดท้ายคุณหลุดจากหลงโลกคือจิตตอนนั้นไม่หลงไม่หลงปรุงไปในโลกแล้วก็ไม่หลงปรุงไปในกระทำอะไรเป็นอะไร ที่ว่ารู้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 ขาเนี่ยคือหลงกระทำอะไรเป็นอะไรพอหลุดเสี้ยววินาทีที่หลุดจากโลกไม่แล้วไม่หลุดจากธรรมแล้วไม่หลงไปกลับไปเป็นโลก เสี้ยววินาทีเดียวขนาดนั้นมันก็เจอมัชฌิมาปฏิปทาของมันแค่ขนาดจิตเดียวนะ
ทีนี้มันก็มาสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่เราเป็นอยู่ก็คือว่า มันก็คือจะเป็นจำลองอันนี้เพียงแต่ว่าจะเป็นขณะจิตว่าขณะหลงโลกขณะหลงธรรมแล้วก็มาเป็นตรงกลางแบบนี้สลับไปสลับมาแต่ถ้าเกิดไม่สนใจเลยมันก็ไปหลงโลกฝั่งเดียวเลยมันก็ไม่ได้ตีเส้นสองฝั่งนี้
ใช่ใช่ใช่ คือถ้าคุณหลงโลกอย่างเดียวมันก็หมดโอกาสที่จะนิพพาน แต่ถ้าคุณเริ่มมาปฏิบัติธรรมถึงแม้คุณจะบัติผิดผิดถูกถูกคุณก็มีโอกาสนิพพาน เพราะมันเริ่มมาเริ่มอีกฝั่งหนึ่ง เริ่มเริ่มฝั่งฝั่งมาทำมากระทำให้เป็นธรรม หลงหลงมาทำให้เป็นธรรม อีกฝั่งหนึ่งคือหลงโลก หลงสังขารหลงปรุงแต่งหลงทั้งรูปเสียงรสกลิ่นเสียงสัมผัสหลงธรรมอารมณ์หลงคิดหลงปรุงแต่งอันนี้คือหลงอย่างเดียวเพลินใจเป็นนันทิอย่างเดียวความเพลินใจติดใจยินดี พอคุณมาปฏิบัติธรรมคุณก็โอ้โห แบบว่า มันทำให้ตัวเองลำบากหมดทุกอย่าง ทั้งกดทั้งข่มทั้งเครียดทั้งอะไรอะไรปรุงแต่งหมดแหละมันก็ว่าหลงด้านหนึ่ง สุดท้ายคุณก็เห็นความหลงที่มันไปทางด้านก็ทำทางทางธรรมที่จะเป็นธรรมกับหลงโลกก็ขณะจิตนั้นก็เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ก็คือทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปด ก็เรียกว่าพอดี แต่ตอนนี้มันก็คือมันก็อย่างที่เราบอกอะ คือมันตั้งใจไม่ได้ไง แต่คุณเพียรมาจนอุกฤษแล้วแล้วอยู่คุณขณะจิตหนึ่งที่คุณ ปึ้งเสี้ยววินาทีเดียวเหมือนสติขาด ขนาดนั้นเหมือนไม่รู้เหมือนเหมือนมันความรู้มันหายไปเสี้ยววินาทีเดียวเสี้ยววินาทีเดียวปึ้ง แต่อันนี้คุณก็ทำโดยไม่ได้ทำโดยตั้งใจไม่ได้ไง แม้ทุกคนก็ตั้งใจทำมันเป็นโอ้รู้วิธีแล้วพยายามทำมันมันเป็น <laughs> เห็นไหมพอคุณพอคุณเนี่ย เรื่องดิ้นรนคุณก็สงบเองคุณก็รู้เอง ธรรมชาติเงียบสงบสงัดถึงใจเลยไหม แล้วมันก็รู้เองว่า เนี่ยมันเป็นสุขอย่างยิ่งนี่เขาเรียกว่า ใจที่มัน มันหยุดการดิ้นรนหยุดกิเลสตัณหาเนี่ย มันจะรู้แจ้งนิพพานคือ พอมันเงียบสงบสงัดเสร็จแล้วใจมันก็รู้ว่าเนี่ย มันเป็นสุข นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุญญังนิพพานเป็นความว่าง ว่างจากความดิ้นรนทะยานอยาก คือธรรมชาติพูดง่าย ธรรมชาติที่ไม่ดิ้นรนทะยานอยาก ไม่ปรุงแต่ง เป็นสุขอย่างยิ่ง อันเนี้ยเขาเรียกว่าใจ รู้แจ้งนิพพาน เขาเป็นเขาเองหมดเลยไม่ใช่เราทำให้เป็น แต่เสี้ยววินาทีเดียวที่เราอยากได้สภาวะเนี้ย ใจจิตหรือใจมีกิเลสตัณหาทันที มันจะไอ้ใจที่สิ้นกิเลสตัณหาที่มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งมันถึงจะรู้นิพพาน แต่พอใจที่มัน อยากจะได้ใจที่มันมีสภาพเป็นแบบนี้ที่ไม่ปรุงแต่ง ปุ๊บเป็นกิเลสตัณหาไม่รู้แล้วไม่รู้นิพพานแล้วไม่รู้นิพพานนางปรมังสุขังนิพพานนางปรมังสุญญัง ไม่รู้แล้ว เพราะว่าธรรมชาตินิพพานจะเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏให้อะไรรู้ได้นอกจาก จิตหรือใจที่สิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานในขณะจิตนั้น ดังนั้นคุณรู้มาเนี่ย รู้สภาวะเนี่ยหลุด รู้อยู่ไม่หลุดหลุดแล้วค่อยรู้แต่พอหลุดแล้วเนี่ยคุณพยายามมายึดสภาวะที่หลังจากหลุดแล้วคุณกลายเป็นกิเลสแล้วก็ติดอีก
แต่แต่ณตอนนี้เจ้าค่ะ เข้าใจว่า มันต่างจากความเข้าใจเดิมตรงที่ว่า ตอนนี้มันเหมือนกับว่าสังขารมันก็จะปุ๊กปักปุ๊กปักที่หลวงตาบอกอะค่ะมันก็จะเหมือนไอ้ ไวทองปุ๊กปัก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 แบบเนี้ย ก็ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวด้วยมันก็ก็เป็นของมันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆอะมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆในอกมันก็เด้นทุกตัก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 
ใช่ใช่ แต่ไม่มีใครไปทำอะไรกับมันนะ ไม่มีใครไปทำอะไรกับสังขารใจมันก็เลยเป็นความสงบเย็น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาอยากได้ใจที่สงบเย็นเพราะว่าลาเชลลาเชลเขาบอกว่า ก็เหมือนตอนที่ใจมันสงบเย็นแล้วเนี่ยที่ที่สังขารลงที่ลงสังขารเหมือนกับ จิตเนี่ยเปรียบเหมือนเราอยู่ในนอนนอนนิ่งอยู่ในในน้ำทะเลมหาสมุทรที่เป็นนิพพานแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปอยากได้ เพราะไปอยากได้ สภาวะที่นอนนิ่งอยู่น้ำทะเลปุ๊บเข้ากับหลุดจากทะเลไปแล้ว เนี่ยลาเชลลาเชลเขาเป็นคนยกตัวอย่างนี้เอง ใช่ไหมฟ้าใส โอเคไหม หมอโอโอเคยัง ฟ้าใส ดูหมอโอโอเคยัง
ไม่โอเคไม่เป็นไรป้าโอเค
เออไม่โอเคก็โอเคก็ชั่วหน่อยอย่างเงี้ย ไม่ตอนแรกไปพูดอย่างเงี้ยจะต้องให้โอเคให้ได้
เอาสรุปแล้วเอาไม่ต้องแก้เหรอโอเค
ไม่มีอะไรแล้ว มาแค่เรียนรู้ความจริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมชาติของจิตที่มันไม่ไม่ไปยึดอะไรเกิดกิเลสตัณหาแล้วความทุกข์มันเป็นมันเป็นพื้นอยู่แล้วมันเป็นประภัสสรางจิตตัง ที่เดิมแท้มันประภัสสรอยู่แล้วคือมันเป็นความที่ไม่มีกิเลสตัณหาเพราะต่อคือไม่มีกิเลสตัณหาอยู่แล้วแต่กิเลสตัณหาเนี่ยมันเป็นแขกจรมา เหมือนท้องฟ้าแต่เดิมเนี่ยท้องฟ้าที่ว่างเปล่าที่สะอาดบริสุทธิ์แต่เดิมมันไม่มีเมฆ แต่แต่เดี๋ยวเมฆก็มา เรื่องเมฆมาก็ไม่ใช่ผิดปกติ แต่เดี๋ยวเมฆก็ไป ท้องฟ้าก็ สะอาดบริสุทธิ์ว่างเปล่าจากเมฆตามเดิมอันนั้นไอ้ท้องฟ้าที่ว่างเปล่าสะอาดบริสุทธิ์จากเมฆเป็นเรื่องปกติ แต่ไอ้ที่เมฆอ่ะเป็นของจรมาแต่ก็จรมาก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดปกติคือเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติมีมีแขกจรมานั้นถ้ามีแขกจรมาก็ไม่ต้องตีโพยตีวะตีโพยตีพาย ตอนนั้นพอไม่ตีโพยตีพายมันก็จะพบใจที่ ที่เป็นท้องฟ้าที่ว่างเปล่าเอง
หลวงตาเจ้าขาอย่างเงี้ยตรงที่หลวงตาบอกว่ายถาภูตญาณทัศนะอะค่ะ มันเหมือนกับว่าหนูเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมคะคือเหมือนเริ่มต้นเราฝึกมาค่ะมันก็เหมือนกับว่าเราก็ยังต้องใช้ตัวเราในการที่จะยถาภูตญาณทัศนะเหมือนกับมันก็ยังไม่ใช่ยถาภูตญาณทัศนะที่แท้จริงเพราะว่ามันเหมือนกับเรายังต้องสอนตัวเองให้ยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริงซะก่อน ถูกไหมคะแล้วก็เหมือนกับว่า ฝึกฝนในการที่จะยอมรับตามความเป็นจริงจนมันเหมือนกับว่า จะใช้คำว่าอะไรมันจนมันเป็นมันจนมันยอมรับโดยไม่ต้องยอมรับของมันนะคะ
ก็ถูกก็ถูก ส่วนใหญ่ผู้ปฏิบัติบังคับจิตให้มันยอมรับตามความเป็นจริงแต่เราไม่ยอมรับตามความเป็นจริง
ยังไงนะคะ
ก็คือคนปฏิบัติส่วนใหญ่เนี่ยเราบังคับจิตใจเราให้ยอมรับตามความเป็นจริงแล้วเราจะได้พ้นทุกข์เราจะได้สบาย แล้วพอจิตมันไม่ยอมรับตามความเป็นจริงเราก็โมโหมันเราก็หงุดหงิด เสร็จแล้วเราก็เลยหนีเข้าไปเข้าไปแช่ในห้องว่าง
หลวงตาเจ้าค่ะมันมีคนจบง่ายๆไหมคะ ที่แบบว่าไม่ไม่งูหัวขึ้นมาอีกแบบว่าจะไปซอกนี้ให้ได้เลยแบบเนี้ยแบบที่พวกหนูเป็นแบบเนี้ย
ยากแหละยาก ไอ้พูดดีก็อยากนะอยากให้มันถาวร
ไอ้ก็คือหนูแบบว่าคิดว่า
อยากให้มันถาวรแล้วกำลังเนี่ยกำลังอยากให้มันถาวรใช่ไหมฟ้าใส เป็นป่ะฟ้าใสเป็นไหมอยากให้มันถาวรเป็นไหมเป็นเหมือนป้าไหม
เป็นไปแล้วค่ะ ตอนนี้คิดว่า อืม ช่างมันดีกว่า <laughs> น่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม
เราดูว่าเด็กๆจะไม่เป็นเว้ย ยอมรับตรงๆเลยเป็นไปแล้วเฉยเลย
แบบแอบแอบกลัวว่ากลับไปแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมแต่ว่า
อ้าวเห็นไหมเนี่ยเหมือนกันเลยโลกเนี้ยติดต่อโลกติดต่อ แล้วราเชว่าไงราเชนก็เป็นคนบัญญัติไอ้ไอ้ไอ้เรื่องยกตัวอย่างเนี่ยไอ้กลัวว่ากลับไปบ้านแล้วกลับไปอเมริกาแล้วจะการเดี๋ยวจะกลับมายึดได้เป็นทุกข์อีกเนี่ยราเชเป็นเหมือนเขาไหมเนี่ยเนี่ยอยู่ที่นี่ไม่ทุกข์เลย ปล่อยวางได้หมดไม่ทุกข์แล้วได้พบ ได้พบธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งแล้วเหมือนนอนอยู่ในน้ำทะเลมหาสมุทรแล้ว แล้วกลับไปบ้านราเชกลัวไหมรักษาสภาวะที่ใจที่ไม่ทุกข์ กลับไปอเมริกาแล้วกลัวไหมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจจะเป็นทุกข์ ลองดูสิเป็นเหมือนเขาไหมเนี่ย
Of course. <laughs>
เอ๊ะ
บอกว่าแน่นอนเจ้าค่ะ
แน่นอนเอา ว้าย
But <laughs>
แต่ <laughs> มีแต่เจ้าค่ะ
um, but I feel like I have gone out and come back and gone out and come back enough here. Like while I've been here, you know, you stay seven days here, but you stay seven days out. And I've also had to work part-time for most of it. And so I've had a lot of sort of experience of getting caught up in normal life and then coming back here. And I've noticed it's so much easier if I'm just staying here, following the schedule all day. Um, but yeah, I have confidence that the understanding is clear.
เขาบอกว่าเขามั่นใจว่าความเข้าใจของเขาอ่ะมันค่อนข้างชัดเจนแล้วเขาก็ได้มีประสบการณ์ได้ซ้อมอะค่ะเหมือนว่าอยู่ที่นี่เจ็ดวันออกไปข้างนอกเจ็ดวันกลับมานี่เจ็ดวันเขาก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่เหมือนต้องออกไปอยู่ข้างนอกบ้างแล้วก็ได้แบบไปพบเจอโลกบ้างแล้วก็เขายังต้องทำงานอยู่อีกพาร์ทไทม์แบบครึ่งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเหมือนได้ซ้อมแล้วก็ คิดว่ามั่นใจว่าความเข้าใจอะชัดเจนเจ้าค่ะ
So when the fear comes up, I know I can let it go. Like, oh, am I gonna be okay? I know that I that's a sankhara, so I can let it go.
ค่ะเวลาที่ความกลัวขึ้นมาเขาจะเห็นว่ามันเป็นสังขารแล้วก็ปล่อยมันไปอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกันหมดแหละแต่ขอให้เข้าใจชัดเจนจะได้แล้วล่ะ ต่อไปก็เวลาหลงมันก็จะเป็นหลงขณะจิต
นมัสการค่ะหลวงตา ไม่ไม่รู้จะพูดอะไร
หลงหรือรู้
แล้วแต่เวลาค่ะ หลวงตามีอะไรชี้แนะไหมคะ ก็ ถ้าถ้าที่ฟังอย่างตะกี้เนี้ยค่ะหลวงตาคือแบบว่ามันก็เห็นเลยว่าการที่ไม่อยากกลับไปเป็นอีกอ่ะมันเลยต้องกลับไปเป็นเพราะว่ามันมีความ ไม่อยากอยู่ค่ะมันก็เลยทำให้จะต้องกลับไปเป็นความทุกข์เหมือนไปเจอความทุกข์ค่ะแต่ว่าถ้าเหมือนแบบเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นว่ามันมีความไม่อยากหรือความอยากขึ้นแล้วแบบทันนะคะแล้วหยุดอ่ะ มันก็จะไม่ได้ทุกข์อีกค่ะเพราะว่า มันแค่ยอมรับว่ามัน มันเกิดอย่างนั้นขึ้นนะคะแล้วก็ระหว่างที่หลวงตาสอนอ่ะแจนก็เหมือนแบบเห็นใบไม้ที่แบบ มันมันร่วงลงมาค่ะแล้วเราก็แบบไปบีบมันเล่นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เลยเห็นว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าใบไม้ที่มันอยู่บนต้นอ่ะแล้วเราพยายามแบบอยากจะไปหยิบไปจับมันอ่ะมันก็จะร่วงก่อนเวลาแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรมันอ่ะมันก็จะเติบโตอยู่บนต้นแล้วมันก็จะร่วงหล่นตามเวลาของมันมันก็เหมือนแบบ ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นว่าแบบเออทุกอย่างมันก็เป็นไปของมันแบบเนี้ยแต่ถ้ามีใครต้องเข้าไปทำอะไรไปเปลี่ยนอะไรไปพยายามดัดแปลงอะไรอะค่ะ มันก็อาจจะกลายเป็นความตายเหมือน ใบไม้ที่ เราไปเอามันออกมาอะไรประมาณนี้ค่ะหลวงตา ค่ะช่วงที่ผ่านมาก็เลย เหมือนเห็นตัวเองเลยว่าเพราะว่าไม่ได้ยอมรับตามความเป็นจริงก็เลยเป็นทุกข์ที่ผ่านมาแต่ว่าพอแบบอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันยอมรับตามความเป็นจริงแล้วก็รวมไปถึงวันนั้นได้คุยกับแม่อ้อมค่ะแล้วก็ทำให้เห็นเหตุแห่งทุกข์ของเรื่องราวนั้นๆอ่ะมันก็เลยเป็นอีกวิธีนึงเหมือนกันว่าถ้าแบบเหมือนเห็นเหตุของการที่ทำให้เกิดทุกข์นั้นอ่ะทุกข์มันก็จะหายไปเองค่ะแต่ว่าถ้ามันไม่เห็นอ่ะมันก็มีอีกอันนึงเหมือนกันว่าก็ช่างแม่งเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหรือถ้าไม่เห็นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมันมีหลายวิธีตามที่หลวงตาบอกว่าแบบ อยู่ที่ณเวลานั้นๆว่าอะไรจะทำให้มันลงแก่ใจแล้วทำให้ใจของเราหยุดจากความดิ้นรนค้นหาทะยานอยากค่ะประมาณนั้นค่ะหลวงตา
ก็ถูกแล้ว หลักการอันนี้ก็ถูกต้อง ความไม่ยึดอ่ะไม่มีตัวตนไปยึดอะไร มันก็จะพ้นทุกข์ตลอดเวลาเลย มันจะดีอาการเนี่ยมันจะดีไม่ดีถูกใจไม่ถูกใจอ่ะถ้าไม่มีผู้ยึดก็ไม่มีผู้ทุกข์ตลอด ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติเพื่อได้อาการดีนะ เพื่อได้อาการที่ถูกใจคือมันจะถูกใจไม่ถูกใจถ้าไม่มีผู้ยึดอ่ะพ้นทุกข์ตลอดเลย ไม่มีตัวตนของผู้เพราะธรรมชาติมันก็ไม่มีตัวตนผู้ยึดแล้วมันเป็นแต่อาการอาการอาการมันเกิดแล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยของมัน
ค่ะเพราะว่าแม้แต่แบบความที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยาก เขาเรียกว่าอะไรนะพอพอมัน คือพอมันมีความทุกข์ใช่ไหมคะหลวงตาแล้วพอความทุกข์นั้นมันหายไปอ่ะก็เลยเข้าใจว่าอะไรคือความสุขที่ทุกข์ไม่มีแต่มันไม่ใช่ความสุข อืมแต่มันแค่จากการไม่มีทุกข์แล้วถ้ายิ่งรู้สึกว่าแบบ อยากจะคงสภาวะความไม่มีทุกข์นี้อีกอ่ะมันก็จะเป็นทุกข์แต่ถ้า ไม่ได้ไปอยากอะไรกับมันอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนั้นของมันเรื่อยไปเองโดยที่ไม่ได้ ต้องทำอะไรค่ะ
Very good very good นี่นี่นี่เขาก็เหมือนกันเนี่ยแบบนี้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
เหมือนกันทุกคน จำนี่ไว้หลักการให้แม่นนะ ต้องแม่น
ค่ะ
เออแม่นหลักธรรมชาติอันนี้ก็เรียกหลักธรรมชาติหลักธรรมนะ
ค่ะหลวงตาขอบคุณค่ะ
ต้องแม่นหลัก
กับหลวงตาพระแม่ครูอาจารย์ที่เคารพขอโอกาสครับผมเอ่อเมื่อเมื่อกี้ที่ฟังหลวงตา ที่อ่าเปรียบเทียบเรื่องถนน แล้วก็ลาดยางมะตอยแล้วก็มีตีเส้น ซ้ายขวา แล้วก็ถึงจะทำเป็นเส้นกลางได้นะฮะ ก็เลยมานึกถึงว่า มันเหมือนกับว่าเรา ขับรถเนี่ยเราขับจากตอนที่อยู่ชิดทางด้านที่เป็นโลกหลงโลกเนี่ย แล้วก็ขับมันอยู่ตรงนั้น นะฮะพอสุดท้ายพอเรามาเข้าวัดปฏิบัติธรรมเราก็ขับขับรถชิดซ้ายเข้ามาตรง เป็นธรรม ก็ขับอยู่ในทางธรรมเนี่ย แล้วมันก็ยังผิดอยู่ทั้งซ้ายและขวา ก็เลยมานึกว่า พอเราปล่อยมือจากรถที่ไม่ต้องขับ รถมันกลับวิ่งเข้าไปหาตรงกลางเองเลย มันก็เหมือนกับว่า ธรรมชาติเนี่ย มันเป็น สายกลางเป็นอุเบกขาอยู่แล้ว แต่พอเราพยายามจะขับมันเนี่ยเราก็ขับมันเข้าซ้ายเราก็พยายามขับมันเข้าขวาหรือแม้แต่พยายามจะขับมันเข้าไปหาตรงกลาง มันก็ไม่ตรงกลางสักที แต่พอเราปล่อยมือจากพวงมาลัยเนี่ย รถมันกลับวิ่งเข้าไปหาตรงกลางเองเลยโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย มันเหมือนกับว่าเราเราสงบจาก การที่พยายามจะกระทำอะไรก็ตามเนี่ยธรรมชาติเขาเป็นกลางอยู่แล้วไม่ต้องไปพยายามอะไร ครับอันนี้ที่รู้สึกอันนี้ครับนะ
ก็ถูกต้องนะไอ้รถที่ท่านเปรียบเทียบมันคือเหมือนรถสมัยนี้ที่เขาใช้อะไรคอมพิวเตอร์ขับไม่มีคนขับ แต่พอเราเขาใช้คอมพิวเตอร์ขับอยู่แล้วเรากลับไปขับเบิ้ลซ้อนเข้าไปอีก มันเลยไม่ตรงทาง เขาบอกอะไรรถแท็กซี่ในต่างประเทศ ไม่ต้องมีคนขับมันไปไปตามอะไรเขาเรียกอะไรนะ อะ autopilot เออมันไปเองแต่นี้พอมันมี autopilot แล้ว เราอยากจะขับเราเป็นผู้โดยสารเนี่ย แล้วเราก็ไปนั่งในที่คนขับแล้วเราก็ขับตอนนี้มันก็ไปเป๋ไป ไม่เป็นไปตามทางที่เขาตั้งเอาไว้ อย่างนั้นแหละคล้ายๆแล้วโดยที่ท่านพูดถูกแล้วธรรมชาติอะ ธรรมชาติโดยปกตินะมันไม่ได้ ไม่ได้มีการยึดกันให้เป็นทุกข์ไม่ได้มีการยึดให้เป็นกิเลสตัณหาและความทุกข์พระเจ้าจึงตรัสว่าธรรมชาติปกติในเดิมมันเป็นประภัสสรังจิตตัง จิตเดิมแท้เนี่ยประภัสสรหมายถึงว่ามันประภัสสรหมายถึงว่ามันไม่มีกิเลสตัณหาและความทุกข์ของมันโดยธรรมชาติอยู่แล้วปกติ แต่อยู่ๆก็ไปยึดให้เป็น กิเลสตัณหาและความทุกข์ขึ้นมา ด้วยความอยากของเราอยากหรือไม่อยาก ของเรามันก็เลยมีมีมี ความทุกข์ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นแขกจรมา เมื่อรู้ต้นทันนะ มันก็ไม่มีตัวเราเข้าไปมีเข้าไปมีส่วนได้เสียมันก็กลับไปเป็นธรรมชาติเดิม
ก็ไม่มีอะไรฮะหลวงตาครับขอบคุณหลวงตาครับ
กับ
กราบนมัสการค่ะหลวงตา ไม่ได้ส่งการบ้านนาน <laughs> ก็เมื่อกี้จากที่ฟังก็มีความเข้าใจมากขึ้นค่ะก็คืออย่างตอนอยู่ในโลกก็มีหลงหลงโลกเพลินโลกแต่ว่าพอจะมาเจอหลวงตาอย่างเงี้ยก็หลงในธรรมก็คือรู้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 เพื่อรู้รู้จนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันไม่หลงเสร็จแล้วพอมาฟังหลวงตาอย่างเงี้ย รู้มันก็พอหลวงตาบอกว่ารู้ก็ไม่รู้รู้รู้ ไม่เพื่อไม่ให้หลงเนี่ยมันก็ผิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยฟังฟังหลวงตาแบบ ตามฟังตามที่พิจารณาตามที่ตัวหลวงตาพูดนะคะมันก็เลย มันก็เลยมันก็เลยเหมือนกับว่ามันก็ลืมรู้ไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปยึดรู้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มาพอมาเข้ามาในนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันก็มีมี มันมีความเงียบ อยู่นะคะก็บางทีก็อาจจะเหมือนกับ ยึดเงียบไปบ้างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่มีผู้ยึดผู้ความเงียบนี่มันก็ ใจมันก็เงียบโดยธรรมชาติของมันเงียบสงบโดยธรรมชาติพ้นทุกข์โดยธรรมชาติ แต่ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่อะมันก็ต้องไปยึดก่อนไปทางผ่านทางผ่านไม่ใช่ทางแวะ ไม่ใช่ทางยึด เออไม่ใช่ทางติดเป็นทางผ่าน คือมันมันพอมันไม่เคยเจอนะ
ค่ะ
มันเคยแต่เจอจิตที่จิตใจที่วุ่นวายแต่นี่มันจิตใจที่เงียบสงบสงัดไม่เคยเจอ พอเจอแล้วมันกดไม่ได้ที่จะยึดที่อยาก
ค่ะ
มันเป็นทางผ่านทางผ่าน ไม่ใช่ทางติดทางยึดทางแวะ
มันเหมือนเห็นหนังตัวอย่างของ
โมโอ
น้องฟ้าใสกับหมอ
โอ้ยโมโอฟ้าใสเนี่ยโมโอนี่เป็นตัวอย่างคนเยอะแล้ว
มันก็เลยแบบ
ไม่มีใครไม่รู้จักโมโอแล้วแฟนพันธุ์แท้
เห็นเขาเงียบเนี่ยมันก็ มันก็สัมผัสได้มันก็อยากอยากจะเงียบอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยมันก็เงียบเนี่ยดูดิพอไม่มีใครไปอะไรกับมัน
ยึด
ไม่มีใครจะไปเอาอะไรเป็นอะไรให้ได้ เรื่องปกติเลย นี่คือปกติของธรรมชาติไม่ใช่ปกติของเรา แต่อย่าไปยึดความเป็นปกติธรรมชาตินะไปยึดเมื่อไหร่ก็เป็นกิเลสตัณหาตัวนี้ก็ทุกข์แหละ
อยาก
ขอให้รู้เป็นทางผ่านไม่ใช่ทางติดทางแวะนะเออมันก็ทุกคนก็มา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 คอยชอบตรงนี้เนี่ย
ได้
เนี่ยแต่ก็รู้เท่าทันเอาอย่าไปติดมันเป็นเรื่องของธรรมชาติยึดมันไม่ได้
มันติด เจ้าค่ะ